ดีและจะได้ก็ดีก็เป็นวันดีเป็นวันจะได้สุขตี
จะได้วันนี้ก็หากเป็นวันดีเป็นวันดีสุขชยมังคลคาถา
ประเจิดด้วยรับ
อันประเสริฐรุ่นลำเหลือที่กว่าวันในยามทั้งหลายเพราะเดี๋ยวนี้ก็ในวันนี้นะคุณหมอก็จะมาสู่เขาเอาควันก็คล้องเขามาวัน
ขอควันหลอน ถึง 3 4 ท่าน ซึ่งมันได้ขอตอนนี้ไปก็ขอให้อยู่ดีมีสุขมีความสุข
ควันมาห้องควันมาอยู่กับเนื้อกับตัวกับหัวกับขิงกับเจ้ากับจอมตั้งแต่วันนี้ไปก็คล้อง
ความเจริญไปทุกสิ่งทุกประการนั้นจงจะมีมาเจนี่ก็ใจในนี้ตอนนี้ไป
ได้อยู่ดีไม่สุขมันอยากจะไปหำไปให้หนังสือยังก็ดีก็คล้องเจริญเบิกบานเจริญก้าวหน้าขึ้นไปใหญ่เถอ
หมอก็หมอควันหนาวนะครับทุกความเจริญทุกสิ่งทุกประการ ถ้าจากก็เจ็บก็ไม่ก็ไข่ก็หนาวก็หมอนั้นเมื่อกินเมื่อยางเมื่อเตียวเมื่อเกี่ยวเมื่อคืนในกุลีหัวเกียงนี่จะโตเจ้าหัวติเคียงจุปีจุเดินจุวันจุยามใจใจ นั่นจุงเกียงยีว่าจะนี่ถึงแก่ดีๆจิมเนเตอ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ แห่งเครื่องใบสีไว้นี่นะปั๊มพมเปิดจะสู่คนเจ้าวันนี้แล้วเราก็หากว่าเป็นวันนี้ ก็เป็นวันใจจุกยังมีมังคลาจาราโภก็หากว่าเป็นวันลาพันมากเจ้าไตรเปิ้นจะสู่คนเลือก็แม่นในวันนี้และเจ้าเมืองเหนือเปิ้นจะสู่คนมา ก็แม่นในวันนี้โปกาเปิ้นจะสู่ควันทงก็แม่นในวันนี้และเจ้าจิงตุงเปิ้นจังงาบจ้างก็แม่นในวันนี้เจ้านั้นจ้างเปิ้นจังงาบแสง ก็แม่นในวันนี้แหละเจ้าละแห่งและเมืองไปเปิ้นจักก็แลกไทยนากินข้าวก็แม่นในวันนี้แหละคนเศร้าเกิดเป็นคำก็แม่นในวันนี้หมูละดำ เจ้ามาไงโจกแม่นในวันนี้ดอกสมุติกันโซในสีปีไม่เกี่ยวก็แม่นในวันนี้แหละเจ้าไปไกลได้จุกจะลอย ปฏิสากาลุอันว่า32คนแห่งเจ้าทั้งหลายนี้นะเมื่อนี้เสียงคนเดียวจงปิโปขึ้นมา
ที่นะจาน จานจาน
กินคู่กับสาลีและก็ย่อยเย็นจะจอยวันใจอันว่า32คนแห่งเจ้าเมื่อนี้เสียงคนเดียวจงปิโปขึ้นมากินข้าวนมตาล
ไก่ ไก่
หอมโลเรากินแล้ววันเจ้ามาอยู่กับตนตัวเองเจ้านี่จูปัญญาจะทิพย์ทั้งวันนี้เจ้ามาถูกปากแกรอม
จะไหม
มาถูกคออย่าเว้นโหนเล่นเต้นจงปากันมากินตาตนตาตนมากินแล้วผู้ข้าจักบิดมันเก่ากับนี้และปาง และโคกุตาได้บรรดาไก่ต้มกินแล้วอย่าไปโศกเศร้ามองใจกินแล้วอย่าไปมองใจตำก้อยอย่าแปลงใจมันน้ำเพิงน้ำอ้อยใส่ส่วนกันจงมาปั้นกับเจ้า ร้อยขบเขาอายุเจ้าจึงยืนยาวเหมือนดาวเตรียมมาจันอยู่ฟ้าอย่าอาปากว่าจะไปใน30 จงควันนิ่งเจ้า
ช็อกโกแลต ส้ม กินเนอ
ป้ากันมากินข้าวปันใหญ่แล้วผู้ข้าจักปอนเรา30จงควันหนึ่งเจ้าจุกป้ากันมากินเหล้ากินเบียร์30จงควันหนึ่งเจ้ากินแล้ว30จงควันหนึ่งเจ้าในคงเหมือนดังหอก ดังดาผาแปหมูกาซึ่งและสะโถตั้งในตั้งมูลเนื้อคนเตอคนใน30จงควันมากินเหล้ากินเบียร์แล้วจงปีปอขึ้นมากินน้ำจริงเย็นบ่อุ่นบ่คนหยัดเงียทารองนี้30จงขวัญหนึ่งเจ้ากินอิ่มแล้วผู้ข้าจะสะเกาเล็ดน้ำโน30จงขวัญหนึ่งเจ้า ตอนนี้ไปให้บุญป่อบุญแม่แก้วจะสามกันคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าคุ้มครองมสาเจ็บได้ข้อขวัญถอนออกเจ็บดอกข้อขวัญนอนเสียไปจุปีจุเดือนจุวันจุยามใจใจในจุกใจมีว่าฉันนี่เด็กใจดีดีใจอย่าจุกระวังใจอย่าเมืองกำลังสุขนัก เอาเรียบร้อยไปสวยนี่ ยกไปนี่เนี่ย ไอ้ปัดเคาะเดี๋ยวลิงมือเสร็จติดนี้เนอะ ลิงมือ
มีเคราะห์มีหยังก็เอาปัดลงไป เคราะห์ไอ้เคราะห์ให้เคราะห์เสียก็ อาจารย์เพิ่นให้จะ
นี่มัน นั่นแหละเลย สานิสัจจานิสัสวัตกาจะกาดปะตังเป็นเท้ากิ่งปีเดินมันเข้าเรียกเกาโรงงานจติจัตวนาสาอาสาม ก็ทายันเข้ามาบอกเอาออกเป็นอานำตัวท้าขึ้นสู่สีโมโยจงรูปเสวพุทโธมังคลาสัมพุทโธติปตุตมอมพุทธมังคลมาคมาสัพพทุกขาสัพพพยาสัพพโลคาปมุญจเลโคเจโคไมโคไคโคดาวคอมาแล้วมาจืนมายังมาเจียวมาเกี้ยวมากืนจงหนีไก่โดนแล้วไปตามเช่นไหมไหลไปตามเช่นได้อย่างง่ายเข้าสู่เมืองผีจักดาข้อหึงหนีจักตีโคแลน โดยทิพย์มนต์ก็กันอาคมพระสลีโกลมตนนิสิตพุทธเจ้าเทศไว้เป็นคาถาวนะมนะอนกนะอนกนอนาตะอังอุมิอะมิมหิสุตังสุนาพุทธังอสุนาตกไปตามไปตีนไปก้อยย่อยไปตามไปตีนไปมันตกไปไปไหลไปจนแต่วันนี้พุทธเสถังทัสสามิตก คนนั้นคนเตะคนลองไปฟังเนี่ย
ครับเอาไปเนอขอให้ข้อนี้ก็ขอนี้ไป
ฟังแต่หน้าปองนี่นี่ อันนี้เรียบร้อย
หายไปไกลไปหนีไปไกลๆเนอเคราะห์
มัดแขนเนาะ มัดก่อนเลยก่อนอันนี้ก่อนนอก มา
มัดเลย
มัดไปเลย
มัดตะกุนหา
มันจะมัดจากบนหาที่ แล้วก็ย้ายมัดไปเริ่มเดี๋ยว
มัดตะกุน มัด
มัดอยู่แล้วก็มัดทั้งคน
แต่ละคนมัด
ให้นี้ให้